ไม่ง้อไทยแล้ว ฮุนมาเนต ลั่นตั้งแต่คืนนี้ ผู้ประกอบการทั้งหมดในกัมพูชาจะหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตจากไทย เพราะเราสามารถจัดหาของเราเองได้ นายฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ข้อความบน Facebook ระบุข้อความว่า มีข่าววนเวียนบนโซเชียลมีเดียในประเทศไทย เกี่ยวกับภัยคุกคามจากกลุ่มหัวรุนแรงของไทยบางกลุ่ม เพื่อตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตไปกัมพูชา เพื่อไม่ยืดยาวหรือสร้างความลำบากให้รัฐบาลไทยตัดสินใจ ว่าจะตัดขาดหรือไม่ตัดขาดเมื่อไหร่ กัมพูชาได้ตัดสินใจที่จะใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตของตนเอง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคม พึงรายงานให้ทราบว่าตั้งแต่คืนนี้บริษัทเคเบิลออปติกหรือผู้ประกอบการอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในกัมพูชาจะหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตจากประเทศไทย เพราะเราสามารถจัดหาบริการอินเทอร์เน็ตของเราเองได้ นอกจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงาน ได้ระบุถึงความสามารถของกัมพูชาในการจ่ายไฟฟ้าในกัมพูชาด้วยตนเอง และนอกเหนือจากกระทรวงทั้งสองแห่งที่กล่าวข้างต้นแล้ว ข้าพเจ้าได้สั่งการให้กระทรวงและสถาบันต่างๆของกัมพูชา ทบทวนและเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เพื่อนำมาตรการเพิ่มเติมมาใช้ หากมีภัยคุกคามอื่นๆ เกิดขึ้นกับกัมพูชา ขอบคุณข้อมูลจากอมรินทร์ทีวี เกาะติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียวประกันได้ ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ